สบตาอุลาเอ้ย
เอา
เธอเธอมางามคอ
เอาจะมาบอกจังสิ
สาสายตาเลี้ยมองขันแม่นท้องกะขาละอัน มางามเที่ยแม่คุณ
ผู้ใดมาบอกจัง
ไม่ว่าใจผิวอุ่น มาอย่างอุ่นแม่คนสวยเจ้าผัวมอยผมดำสง่างามแท้นอน ยับยับมาเบิ่งดูลา ยับมาเนี่ย
เอายามมาจังไหนเนาะ
คนสวยเอ้ยไอ้ถามแน่จับได้ป่ะน้อง
ถามกะถามอยู่ไกลๆก็ได้ดอกอย่าเขาใกล้สบายหลาย
จับกับพ่อได้บ่เดี๋ยวนี้ อยู่กับพ่อหรือกับแม่หรือว่าเมียครูสอนสะอ่อนเด้จังแม่นงาม ลานังเอ้ยมีคนจองหรือยังวางคันมีแฟนแล้วไป ในเสียวหัวใจ ของพนังวาอัน สิยังว่างอยู่บ่น้องเอ เอ น้องนางเอ น้อง
คนจังไหนมาเป็นแต่สั่งแถขึ้นมาพอกันดามเชือกก็สิมาถามหาว่ามีสู่มีผัวไปวันนี้แม่
เอา เป็นอย่างน้อง
คันถามชบารัตก็สิตอบตรงๆว่าชบารัตน่ะมีผัวแล้ว
ฮะมีผัวแล้ว
มีผัวแล้ว
น้องหลา
เอาคุณอย่าเขามาไกลหลายผัวฉันสิมาเห็น
เอาจับกับสิบ่ได้ติ
แม่คุณไปจังไหนมาจังไหน ให้เป้าบอกแล้วเป้าลงเงินไปซักอย่ามาหาเว้าหลอกเว้าเรียนอยู่นี่
เอา ก็มาหาเนี่ยนะน้องหลา มีผัวแล้วไอ้ก็บ่ว่าเด้ไอ้บ่ฮีดอก
เอา
มีผัวแล้วก็มีอีกก็ได้ตัวเป็นสู้เป็นแฟนเป็นกิ๊กก็ได้ตัวน้องหลา
หาเว้าไปทัว บอบอบอ ขันคุณหิวน้ำขึ้นมาแค่ขอกินน้ำให้คุณกินเราจะเบาลงไปถ้าผัวจะบาแล้วสิมาเห็นมันสิเกิดเรื่องไงขึ้นนะ
โธ่ คือหายแท้วะเมียข่อยดีนะ น้องหลาเมียเอ้ย มีผัวแล้วอีหลีแต่เดี๋ยวนี้
ก็มีเรื่องแล้วเนาะไอ้หูดแล้ว
ผัวซื้อว่าจังได
ไอ้หูด
โหด โหดผู้ไก่กำดำหมองน่ะ เดี๋ยวเบิ่งอายแน่ ผู้จบผู้งามปานนี้บ่มักบ่น้องหลา
เจ้าสีงามหยาดฟ้ามากชบารัตก็เอาพ่อใดดอกเพราะว่าชบารัตเป็นคนหักเดียวใจเดียว
ไม่เป็นยังเสียวบ่ได้เดี๋ยวนี้ไม่อายบายแน่เป็นยังคือเสียวบ่ได้
ไว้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  เอา บอไว้ชบารัต
เอาขอจับแน่
ไอ้โหด
ขอกอดแน่น้องหลา
ไอ้โหด
ขอกอดแน่ห้อย โอ้ พี่น้องเอ้ย
คุณลงเฮือนไปแล้วนี่นะ
เนี่ยไข่มาคือให้แค่วะ
คนอีหยัง
โทษโทษโทษ
ล่ามก
ล่ามกจังไหน ขอจับขอใบเนี่ยจะความซื่อๆเมีย
จะมาแตะต้องตัวชบารัตเป็นเด็ดขาดเลย
น้องหลา จำไม่เพราะได้อีหลีติดเดี๋ยวนี้
ก็ยังว่าชบารัตไม่เคยเห็นหน้าเจ้าไม่เนาะ
โอ้แสดงว่าจำไม่ได้คักแน่
ไปเลยเด้อยังมาเว้าเริ่มลีลำไรอยู่นี่เด้อ
รักเดียวใจเดียวอีหลีตัวนี่หักแต่ไอ้โหดผู้เดียวอีหลีตัวนี้